نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ ผมตั้งเป็นคำถาม ถามพี่น้องทั้งหลายนะครับตั้งแต่ตอนต้น ของการพูดคุยในวันนี้นะครับว่า เราเป็นมนุษย์ประเภทไหน เป็นมนุษย์ประเภทไหน มีอยู่สามประการที่ หะดีษได้บอกเอาไว้ ประเภทที่หนึ่ง สังคมสาปแช่ง สังคมเอือมระอาสังคมบอกว่ามันน่าจะตายไปซะได้ก็ดี สังคมรู้สึกอึดอัดใจสังคมเดือดร้อน เพราะคนคนนี้ ก็ต้องหันมาดูตัวเรานะครับพี่น้องเราเนี่ยอยู่ในประเภทนี้หรือเปล่าหรือมีบ้างลักษณะที่ คนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากเราคนเนี่ยได้รับความอึดอัดใจได้รับความทุกข์ใจจากเรา ประเภทที่สอง ประเภทที่ สังคมต้องการ คนคนเนี่ยอัลลอฮ์สังคมต้องการจริงๆจะไปที่ไหนก็ตามแต่สังคมให้การต้อนรับสังคมดีใจเหลือเกินที่ได้พบหน้าคนคนนี้สังคมอัลลอฮ์มีความสุขจริงๆที่ได้นั่งคุยกับคนคนนี้ สังคมรู้สึกได้รับการช่วยเหลือถ้าหากว่าคนคนนี้มา เนี่ย เราเป็นบุคคลประเภทนี้หรือเปล่า ถ้ามันมีอยู่บ้างอัลฮัมดุลิลลาห์วางแผนให้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่ค่อยจะมีเลยนะเฉยๆเนี่ยประเภทที่สาม สังคมมองดูคนคนนี้นะโอ้ ไม่ค่อยจะมีประโยชน์มีก็ได้ไอ้คนเนี้ยอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ค่าเท่ากัน ไม่ค่อยจะมีประโยชน์แล้วก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อน ไม่มีประโยชน์ต่อสังคมแต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่สังคม สามประเภทเนี่ยพี่น้องเราเนี่ยอยู่ในมุมไหนเราอยู่ในประเภทไหน ต้องหันมาตรวจสอบดูแลตัวเองนะครับ มันมีหะดีษอยู่บทหนึ่งที่เป็นฐานสำคัญที่เราจะได้พูดคุยกันในเรื่องนี้ ว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์ประเภทไหน ท่านอบูกอตาดะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานเอาไว้นะครับแล้วก็บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิมอันอะห์มัดท่านนะซาอีนะครับ เป็นหะดีษที่ถูกต้อง ท่านอบูกอตาดะห์ได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่า มุรระ อะลัยฮิมุรระอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิญะนาซะฮ์ ฟะกาลมุสตรีฮุนวะมุสตรอฮุนมินฮุ เอ่อ หะดีษนี้ท่านอบูกอตาดะห์บอกว่ามีญะนาซะห์ ญะนาซะห์ก็แปลว่าศพนะครับ ผ่านมานะครับ พอศพผ่านมาปั๊บศพที่หนึ่งบอกมุสตรีฮุน โอ้ศพนี่ สบายแล้วไปสบาย นะครับ วะมุสตรอฮุนมินฮูอีกศพหนึ่งก็คือ ศพเนี่ย คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ย รู้สึกสบายใจที่มันไปสักที เอาใหม่พี่น้องศพแรก ศพแรก พอเวลาผ่านมาท่านนบีบอกโอ้ศพนี่เนี่ยไปสบายแล้วไปสบาย อีกศพหนึ่งผ่านมา ท่านนบีก็บอกว่า คนที่อยู่เนี่ยสบายแล้วที่ไอเนี่ยไป ที่มันตายไปซะได้เนี่ยดีแหละ อ้าว กอลูยารอซูลุลลอฮ์วัลมุสตมัลมุสตรีฮ์วัลมุสตรอฮุมินฮุ โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์เหล่าบรรดาซอฮาบะห์เขาถามท่านนบีนะโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศพที่มันรู้สึกสบายไปสบายเนี่ย มันยังไง แล้วศพที่ผ่านมาแล้วท่านนบีบอกไอ้คนอยู่ข้างหลังเนี่ยสบายที่มันตายไปสักทีหนึ่งเนี่ยมันยังไงกัน กอละอัลอับดุลมุมินยัสตรีฮมินนะซบิดดุนยาวะอะซาฮาอิลารอห์มะติลลาห์ ท่านนบีก็บอกว่าศพของมุมิน ศพของคนดี ศพของบ่าวที่ดีนั่นเนี่ย เมื่อเวลาเขาตายแล้วเนี่ยเขาจะ ได้รับการพักผ่อนเขาจะรู้สึกหมดห่วงเขาจะถูกตัดขาดออกจากความลำบากของดุนยาอันตรายต่างๆของดุนยาความทุกข์ร้อนของดุนยาเขาจะถูกตัดไปเขาก็สบายแล้วไปไหนอ่ะอิลารอห์มะติลลาสบายแล้วก็จะไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลอับดุลฟาจิรยัสตรีฮุมินฮุลอิบาดวัลบิลาดวัชชะจรุวัดดาวาบอัลลอฮ์ ส่วนศพของคนเลวเนี่ยนะพี่น้องแน่นอนเขาก็ต้องไปสู่ความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์ไปสู่อาซาบมันนะ แต่ไอ้คนอยู่ข้างหลังเป็นยังไงยัสตรีฮุมินฮุลอิบาด บ่าวต่างๆของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์รู้สึกสบายใจเหลือเกินแต่ไอ้คนเนี่ยมันตายไปซะได้ก็ดี วัลบิลาดประเทศชาติก็รู้สึกเบาเหลือเกินไอ้คนนี้มันตาย อยู่กับหนักแผ่นดินเนี่ย วัชชะจรุต้นไม้โอ้โหท่านนบีบอกไว้เยอะนะต้นไม้ก็รู้สึก ผ่อนคลาย วัดดาวาบสิงสาราสัตว์ก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายอัลลอฮ์พี่น้องศพกาอะไรนะศพคนที่เป็นคนชั่วเนี่ยฟาจิดนะ หะดีษนี้สำนวนนี้บอกว่าวัลอับดุลฟาจิด บ่าวที่ชั่วนี่นะพี่น้องอัลลอฮ์ ต้นไม้ก็สบายใครบอกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ต้นไม้ก็สบายผู้คนก็สบายไปซะได้ถ้าดีนะครับแผ่นดินก็สบายบิลาดแผ่นดิน อยู่ไปก็หนักแผ่นดินใช่ไหมต้นไม้สบายสิงสาราสัตว์ก็สบายนี่คือ คืออะไรนะคนชั่วเขาไปเนี่ย เขาไปเนี่ยไปได้รับสิ่งที่เป็นเป็นอาซาบเป็นการลงโทษแต่ไอ้คนอยู่ข้างหลังเนี่ยสบาย นี่แหละความหมายของมุสตรีฮุนวะมุสตรอฮุนมินฮู ไปสบายกับคนคนหนึ่งพอมันไปแล้วไอ้คนข้างหลังเนี่ยสบายทั้งแผ่นดินสบายต้นไม้สบายสิงสาราสัตว์สบาย เราเป็นคนประเภทไหนพี่น้อง หรืออีกอีกมุมหนึ่งที่บรรดาซอฮาบะห์บอกว่า ประโยชน์ก็ไม่มีแต่มันก็ไม่ได้ทำฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์หรอกไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนี่ย ผมว่าส่วนใหญ่อยู่ประเภทนี้นะ ประเภทประโยชน์เนี่ยไม่ทำหรอกแต่ว่าไอ้บาปนี่ก็ ไอ้บาปเนี่ยก็ไม่ทำเหมือนกันมีมีจำนวนมากเหมือนกันนะบาปไม่ทำแต่ก็ประโยชน์ไม่มีต่อสังคมเลย ทีนี้เมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วว่ามนุษย์เนี่ยแบ่งออกเป็นสามประเภทดังที่ผมได้บอกเอาไว้ตรงนี้ สองประเภทเอามาจากหะดีษนี้อีกประเภทหนึ่งบรรดาซอฮาบะห์ได้พูดเอาไว้ ประเภทที่ว่า มันไม่มีประโยชน์เนี่ย บาปไม่ทำแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นประโยชน์มันก็ไม่ได้ทำให้แก่สังคมเลย สังคมจึงคิดว่าอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ไปก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่ก็ได้ เพราะการอยู่ของมันมันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้ว่าเราเรา เรารู้ว่ามนุษย์เนี่ยมีอยู่ประเภทต่างๆเหล่านี้ที่หะดีษนบีได้บอกเอาไว้นะ รู้แล้วเราทำยังไงพี่น้อง ประการที่หนึ่ง เราเนี่ยต้องพยายามอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาตนเอง พยายามที่จะทำอะไรก็ตามแต่ที่จะพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองเนี่ยให้มันดีขึ้น แล้วก็พยายามที่จะทำประโยชน์ต่อสังคมทำประโยชน์ต่อคนรอบข้างบ้าง ทำประโยชน์ พี่น้องเดี๋ยวนี้การทำประโยชน์ต่อผู้คนเนี่ยมันมีมันมีวิธีการทำที่มากกว่าในสมัยก่อน สมัยนี้เรามีมือถือ สมัยนี้เรามีไลน์เรามีเฟซ สมัยนี้เรามีสื่อที่เรียกว่าโทรทัศน์ นะครับ แล้วทำประโยชน์ยังไงอ่ะอัลลอฮ์เยอะแยะเลยพี่น้องทำประโยชน์พัฒนาตัวเองให้เป็นบ่าวที่ดีนะพี่น้องหลังจากเรียนรู้แล้วโอ้ประเภทของมนุษย์เนี่ยนะที่นบีบอกเอาไว้หลักๆในสองอย่าง นะครับ ประเภทไปสบายเนี่ย คือประเภทที่ เขาทำความดีอย่างมากมายสังคมต้องการคนคนนี้พอเราคนคนนี้ตายจากไปแล้วตามกำหนดของอัลลอฮ์เขาก็ไปสบายและผู้คนในระหว่างที่คนคนนี้มีชีวิตอยู่นะอัลลอฮ์ต้องการคนคนนี้เหลือเกินได้รับประโยชน์จากคนคนนี้เหลือเกินประเภทเนี้ย เราต้องพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวของเราเองให้ไต่เต้าไปอยู่ในประเภทนี้ให้ได้ก็คือเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้นแล้ว เป็นประโยชน์ต่อสังคม White Channel ไม่มีทรัพย์สินหรอกครับพี่น้องในการที่จะได้ ทำสื่อตรงเนี้ยถึงเดือนใช้สองสามล้านเนี่ยพี่น้องก็มากพอสมควรเอามาจากไหนอยู่มาได้สี่ห้าปีแล้วเนี่ยอัลลอฮ์เอามาจากที่พี่น้องเป็นประโยชน์ต่อสังคมตรงนี้แหละบริจาค พอรู้สึกว่าตัวเองอัลฮัมดุลิลลาห์ดีขึ้นแล้วใช่ไหม เราดีขึ้นเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อตัวเราแต่เราได้บริจาคเอาเป็นประโยชน์ต่อผู้คนทั้งหลายที่เขาได้ชมทีวีและอินชาอัลลอฮ์ในอนาคตข้างหน้าเขาจะเปลี่ยน ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ เราก็ได้เป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างด้วยอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง สิ่งนี้เคยคิดกันบ้างไหมพี่น้องว่าเราเนี่ยอยู่ๆแล้วเราเป็นประโยชน์ต่อผู้คนบ้างเปล่า นะเวลาใครเวลาเราตายไปแล้วเนี่ยคนบอกโอ้โหมันน่าจะตายมานานแล้ว เวลาคนนี้ตายปั๊บโอ้โหมันสะใจเหลือเกินตายถ้าได้ก็ดี เราเป็นบุคคลประเภทนี้หรือเปล่า หรือเป็นบุคคลที่สังคมเสียดายเหลือเกินอัลลอฮ์คนคนนี้ ตอนเขาอยู่เนี่ยเขาดีจริงๆเวลาตายไปแล้วปั๊บผู้คนเสียใจว่าคนคนนี้เคยทำประโยชน์ให้กับสังคมเคยทำประโยชน์อย่างมากมาย อ้าว เดี๋ยวนี้สื่อต่างๆเดี๋ยวนี้อะไรอะไรต่างๆที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำประโยชน์ให้สังคมเนี่ยมันมีมากกว่าสมัยก่อน การบริจาคเดี๋ยวนี้อยู่ในมือถือเนี่ยกดปั๊บปั๊บปั๊บบริจาคพันหนึ่งเข้าธนาคาร ออกจากธนาคารเราเข้าไปในธนาคารที่จะร่วมแรงร่วมใจกันทำงานเพื่อเพื่อเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเดี๋ยวนี้เรามีไลน์ เอาได้รับโปสเตอร์มาโอ้โหอ่านแล้วกินกินใจจริงๆเช่นอะไร ความสำเร็จจะอยู่เคียงข้างอะไรความสำเร็จจะอยู่เคียงข้างความอดทน ถ้าไม่อดทนไม่มีวันสำเร็จโอ้อ่านดูแล้วมันกินใจอะนะ เอ้าส่งต่อ เรามีเพื่อนในไลน์สักสิบคนสิบห้าคนก็ส่งส่งส่งไปไอ้เพื่อนสิบคนสิบห้าคนโอ้มีประโยชน์เนี่ยส่งต่อส่งต่อส่งต่อเดี๋ยวนี้ผมเองอะนะบอกตรงๆนะ เดี๋ยวนี้ข้อมูลในการอัดรายการเบาลงเยอะ พี่น้องส่งในไลน์มาโอ้เฮ้ยอันนี้มีแง่คิดดีเนี่ยก็ไปเอาตรงเนี้ยมาแล้วก็เอามาหากุรอานหาหะดีษใส่เข้าไปแล้วคุยแล้วนะผมก็ได้ประโยชน์และพี่น้องก็ได้แง่คิดจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้น เห็นไหม หนทางที่จะทำให้ตัวเราเป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างเป็นประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยมีมากเหลือเกิน ฉวยโอกาสตรงนี้ซะประการที่สอง อย่าก่อความเสียหายหรือก่อความเดือดร้อนให้แก่ผู้คน เพราะอะไรไอ้การทำแบบเนี้ยสะสมกันเรื่อยๆสะสมกันมากๆแล้วนี่นะพอเวลาถึงวันตายจำเอาไว้ สังคมก็จะพูดกันซุบซิบกันว่าแม่มันตายซะได้นี่เบาใจแผ่นดินเบาขึ้นไปเยอะต้นไม้สิงสารสัตว์สบาย อย่าได้ทำแบบนี้อย่างเด็ดขาดพี่น้อง พัฒนาตนเองให้มันดีขึ้นอย่าก่อความเสียหายอย่าทำความเดือดร้อนให้ผู้คน ก็ต้องหันมาดูอีกซีกหนึ่งแหละ ซีกแรกเนี่ยดูว่าเราเนี่ยก่อประโยชน์ <coughs> ให้แก่สังคมบ้างหรือเปล่า พอดูดูแล้วโอ้ประโยชน์พอจะมีก็ต้องมาดูอีกซีกหนึ่งว่าเราเนี่ยก่อความเดือดร้อนให้แก่สังคมบ้างหรือเปล่า ทำอะไร ประเภทมือไม่พายเอาเท้าราน้ำนี่มีเยอะในสังคมบ้านเรา เอาเขาสนับสนุนเขาบริจาคกัน เพื่อที่จะช่วยพี่น้องชาวโรฮิงญาเพื่อช่วยพี่น้องชาวซีเรียเพื่อช่วยเด็กกำพร้าเพื่อสนับสนุนเป็นค่าใช้จ่ายในการทำทีวีเผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์ เฮ้ยไปบริจาคทำไม ไอ้ช่องนี้เนี่ยมันอย่างนั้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 นแต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยเลยไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรต่อสังคมเลยเลยฟิตนะไปนั่งที่นู่นก็ ว่าเขาไปนั่งที่นี่ก็เอาเรื่องของคนนั้นไปพูด ประเภทนี้มีเยอะ ก็ต้องหันมาถามตัวเองว่าเราเนี่ยก่อความเสียหายหรือเปล่าเรายับยั้งให้คนอื่นยับยั้งคนอื่นไม่ให้ทำความดีหรือเปล่าต้องหันมาดูตัวเองพี่น้อง นี่แหละประเภทก่อความเสียหายแบบนี้มันเยอะเหลือเกินในสังคมของเราในยุคนี้ แล้วก็มันมันง่ายสิ บางทีไอ้การก่อความเสียหายเนี่ยไม่ไปตัดต่อจากวิดีโอไปตัดต่อจาก YouTube มาไปเอาคำพูดอะไรอะไรมามาตัดต่อแล้วก็ส่งไลน์กันไปอ๋อเหรอเสียหายกันเยอะเลย ไอ้ประเภท ไอ้ประเภทไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องในฉลาดนักเนี่ยนะเยอะบ้านเรา ทำลายกันเนี่ยนะเยอะเหลือเกินบ้านเราอิจฉาริษยากันเยอะเหลือเกิน ต้องหันมาดูตัวเองนะพี่น้องทำประโยชน์ต่อสังคมบ้างหรือเปล่าทำประโยชน์ให้แก่ผู้คนบ้างหรือเปล่าหรือประโยชน์ไม่เคยมีแต่ก็ทำแต่ในสิ่งที่เป็นความเดือดร้อนให้แก่ผู้คนทำแต่ในสิ่งที่เป็นความเดือดร้อนให้แก่สังคม เราเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า เลิกเถอะครับพี่น้อง ประการที่สามพี่น้อง ประเภทของมนุษย์นี่เราจำเป็นที่ยังที่จะต้องเรียนรู้เนี่ยเราต้องเอาตัวเองเนี่ยเป็นหลักสักนิดหนึ่ง พยายามสร้างประโยชน์แก่ตนเองและก็ผู้อื่น อันแรกบอกพัฒนาพัฒนาตนเอง อันที่สามนี่เพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้แก่ตนเองและก็ผู้อื่น ตัวเราก็มีความสุขคนอื่นก็มีความสุขอัลลอฮ์ก็โปรดปรานข้อที่สามนี่สำคัญมากพี่น้อง จำให้ดีนะทำประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและก็ผู้อื่นเนี่ยนะตัวเราก็มีความสุขคนอื่นได้รับประโยชน์จากเรามีความสุขแล้วอัลลอฮ์ยังโปรดปรานแก่เราด้วยอัลลอฮ์ยังเมตตาต่อเราด้วย พยายามนะครับในเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเองแล้วก็ทำประโยชน์ทั้งตนเองแล้วก็ผู้คนนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.